บทนี้ก็จะเกี่ยวกับอุปกรณ์การวาดที่เป็นลักษณะรูปหลายเหลี่ยม ก็จะมาเริ่มต้นกันที่ Rectangle Tool หรือว่ารูปสี่เหลี่ยมกัน เมื่อเราคลิกเลือกไปที่ Rectangle Tool ซึ่งมีอุปกรณ์ในการวาดรูปหลายเหลี่ยม แล้วก็รูปวงกลมซ้อนอยู่ข้างใน เอาละครับ ผมจะเลือกสีของเส้นขอบด้วยเพื่อให้เกิดความแตกต่าง คลิกแล้วก็ลาก เราก็จะได้รูปสี่เหลี่ยมขึ้นมา สังเกตนะครับว่าเส้นขอบของเรานั้นจะติดลักษณะของลายทูลอยู่ เป็นลักษณะจุดผมก็จะทำการใช้ Selection Tool เลือก ก็จะเลือกทางเส้นกรอบแล้วก็ภายในของรูปสี่เหลี่ยม จากนั้นนะครับผมก็จะไปเลือกในลักษณะของสไตล์เลือกเป็นรูปแบบของ Solid กลับมาอีกครั้งหนึ่งก็จะสังเกตว่าเส้นขอบก็เป็นลักษณะเส้นตรงตามปกติแล้ว เราก็จะได้รูปสี่เหลี่ยมขึ้นมานะครับ เมื่อเราคลิกไปที่ Rectangle Tool ครั้ง คลิกเมาส์ค้าง ลากกำหนดขนาดของสี่เหลี่ยม ตามความต้องการของเรา ก็จะได้ขึ้นมาแล้ว นี่ก็จะเป็นลักษณะการใช้ Rectangle Tool ผมจะใช้ Selection Tool นะครับ ลากครอบแล้วก็ทำการ delete ลักษณะของ Rectangle Tool นี้นะครับ ก็จะประกอบไปด้วยส่วน 2 ส่วนด้วยกันนะครับ ก็คือส่วนของสี่เหลี่ยมนะครับที่ประกอบไปด้วยเส้นขอบ และส่วนภายในนะครับ ก็คือส่วนของ fill หรือว่าภายในสี่เหลี่ยม เราสามารถแยกกันได้ด้วยการใช้ Selection Tool คลิกนะครับ ลากออกมาก็จะได้ภายในของเส้นสี่เหลี่ยมออกมา แล้วก็ภายนอกก็จะเป็นลักษณะของเส้นกรอบ ซึ่งการใช้งาน Selection Tool นี้ผมจะอธิบายในส่วน Selection Tool นะครับ ผมก็จะทำการลากแล้วก็ทำการลบสี่เหลี่ยม หรือว่า Rectangle Tool ออกไปก่อน จากนั้นเรามาดูในส่วนถัดมานะครับ ก็คือส่วนของ Oval Tool Oval Tool ก็คือส่วนในการสร้างรูปวงกลมนั่นเอง ถ้าเกิดเราคลิกเมาส์ค้างลากนะครับ ก็จะได้รูปวงกลมหรือว่าวงรีขึ้นมา กรณีที่เราต้องการที่จะสร้างรูปวงกลม ก็ให้ใช้ปุ่มชิปเข้าช่วยนะครับ ก็คือคลิกเมาส์ค้างลาก แล้วก็กดปุ่มชิปที่แป้นคีย์บอร์ด รูปก็จะได้ลักษณะรูปวงกลมพอดี คลิกเมาส์ค้างลาก กดปุ่มชิปที่แป้นคีย์บอร์ด ก็จะได้ลักษณะของวงกลม ให้เราปรับขนาดตามความต้องการนะครับ แล้วก็ปล่อยก็จะได้ลักษณะของวงกลมขึ้นมา นี่ก็เป็นลักษณะของวงกลมนะครับ ผมก็จะทำการเลือกแล้วก็กดปุ่ม delete ออกไปก่อน ถัดมานะครับ เราก็จะมาดูในส่วนของ Rectangle Primitive ก็เป็นลักษณะการสร้างรูปสี่เหลี่ยม ลักษณะมีปลายโค้งมน เราสามารถกำหนดขอบหรือว่าปลายที่โค้งมนได้ โดยการใช้ Selection Tool คลิกไปที่มุมนะครับ แล้วก็ทำการลาก ก็จะได้ปลายที่โค้งมนขึ้นมานะครับ เอาใหม่นะครับ ผมจะทำการลบไปก่อน เลือกไปที่นะครับ Rectangle Primitive Tool คลิกลากขึ้นมา สังเกตว่าจะมีความโค้งมนขึ้นแล้วนะครับ ผมจะทำการลบขนาดของเส้นขอบนะครับ หรือว่า stroke ลงเพื่อให้เห็นจุดในการปรับโค้งได้ง่ายขึ้น เราจะใช้ selection tool นะครับ คลิกไปที่จุดปรับโค้ง คลิกแล้วก็ลาก สังเกตนะครับว่าส่วนโค้งก็จะขึ้นอยู่ที่เรากำหนด หรือเราจะปรับส่วนโค้งในส่วนของ property ก็ได้นะครับ โดยจะปรับในส่วนของ rectangle option ผมปรับเป็น 20 สังเกตว่าจะเปลี่ยนเป็น 20 แล้วนะครับ ปรับเป็นที่ 10 แล้วก็คลิก ก็จะได้ความโค้งที่ 10 point นี่ก็คือวิธีการใช้งานนะครับในส่วนของ Rectangle Primitive Tool แล้วก็ยังสามารถปรับในส่วนมุมเข้าและออกได้ด้วยครับ ผมก็เลือกแล้วก็ทำการลบไปก่อน ถัดมานะครับก็มาดูในส่วนของ Oval Primitive Tool ส่วนของ Oval Primitive Tool นี้ก็จะเป็นการสร้างลักษณะวงกลมที่เราสามารถปรับรัศมีได้นะครับ โดยการใช้ Selection Tool เหมือนเดิม ใช้เมาส์นะครับ คลิกไปที่จุดกลางนะครับ แล้วก็ทำการเลือก สังเกตนะครับว่ารัศมีภายในก็กลายเป็นลักษณะรูปโดนัทออกมาแล้ว และยังสามารถปรับนะครับในจุดเริ่มต้นของวงกลมขึ้นมาได้ด้วย แล้วก็ปล่อย สังเกตว่าเราจะได้ส่วนของวงกลมขึ้นมา และก็สามารถปรับนะครับรัศมีภายในเข้าออก นอกจากนี้นะครับเรายังสามารถปรับส่วนของวงกลมให้ได้ตามสัดส่วนที่เราต้องการ หรือจะมาปรับในส่วน Oval Option นะครับ ก็คือปรับในส่วน Start หรือว่า End แล้วก็ Inner Radius ก็จะเป็นลักษณะในการปรับในรูปแบบที่เราต้องการได้ ผมก็จะทำการเลือกแล้วก็ลบไปก่อนนะครับ คราวนี้เราก็จะมาดูในส่วนของ Polygon นะครับ ผมก็จะไปเลือกในส่วนของ PolyStar Tool จากนั้นคลิกเมาส์ค้างแล้วก็ลาก เราก็จะได้รูปห้าเหลี่ยมขึ้นมา ซึ่งเราสามารถกำหนดลักษณะให้เป็นรูปหลายเหลี่ยมได้โดยใช้วิธีการดังนี้ครับ เลือกไปที่ Option กำหนดจำนวนเหลี่ยมที่เราต้องการ ผมต้องการเป็นรูป8เหลี่ยม แล้วก็กดปุ่มโอเค คราวนี้ผมก็สร้างรูป8เหลี่ยมขึ้นมาได้อย่างง่ายดาย ผมจะทำการเลือกแล้วก็ลบไปก่อนนะครับ ผมเลือกไปที่ PolyStar tool ครั้งหนึ่ง คลิกไปที่ Option คราวนี้ผมจะกำหนดเป็นลักษณะของ Star กดโอเค เมื่อลากครั้งหนึ่งแล้วครับ ก็จะเป็นลักษณะของแปดเหลี่ยม แต่เป็นลักษณะของดาวแปดเหลี่ยม คลิกอีกครั้งหนึ่งครับ ผมเลือกเป็นห้าเหลี่ยม คราวนี้เราก็จะได้ดาวห้าเหลี่ยมขึ้นมา เรามาดูอีกคำสั่งหนึ่งนะครับ ก็คือ Star Point Size ก็เป็นลักษณะของความแหลมของดวงดาวนะครับ ซึ่งตรงนี้นั้นก็จะกำหนดได้มากสุดก็คือ 1 แล้วก็ต่ำสุดก็คือ 0.1 เอาละครับ ผมจะกำหนดไปที่ 0.2 แล้วก็กดโอเค สร้างลักษณะดาวขึ้นมา ก็จะสังเกตว่าความแหลมก็จะมากยิ่งขึ้น ผมก็จะกำหนดเป็นลักษณะ 10 เหลี่ยม มีลักษณะความแหลมเป็น 0.7 แล้วก็โอเค เราก็จะได้ลักษณะคล้ายดาว 10 เหลี่ยมขึ้นมา นี่ก็เป็นวิธีการใช้งานนะครับของ PolyStar เลือกแล้วก็ลบไป และนี่แหละครับก็เป็นลักษณะของการใช้อุปกรณ์ในการสร้างรูปหลายเหลี่ยมแล้วก็วงกลมในส่วนของ Flash ครับ